ท้องผูกนะคะส่งผลเสียกับผิวพรรณของเรายังไงนะคะ อันดับที่1เลยนะคะ ผิวหน้าผิวกายของเราเนี่ยจะหมองคล้ำนะคะ ไม่สดชื่นไม่แจ่มใสนะคะ ไม่มีน้ำไม่มีนวลไม่แบบไม่เปล่งปลั่งเลยนะคะ อันดับที่2นะคะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเกิดสิวได้ง่ายนะคะทำให้เราเนี่ยเป็นสิวได้ง่ายขึ้นนะคะ และอันดับที่3นะมีกลิ่นปากมีกลิ่นตัวนะคะ แล้วพี่ก๊อฟจะบอกว่าอันนี้คือแบบเป็นปัญหาใหญ่มากๆเลยนะคะ จะทำให้เราเกิดความไม่มั่นใจเลย ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีกลิ่นปากมีกลิ่นตัวนะคะและที่4นะคะจะทำให้ร่างกายของเราอ่อนเพลียนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะพักผ่อนได้เต็มที่นะคะ ไม่อดหลับอดนอนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคท้องผูกหรือว่ามีอาการท้องผูกนะคะ ก็จะทำให้เรามีร่างกายที่อ่อนเพลียค่ะ ที่5นะคะ น้ำหนักตัวขึ้นค่ะ อันนี้ก็คือเหมือนแบบเวลาเราทานอะไรเข้าไปแล้วเราไม่ถ่ายออกค่ะ มันก็จะมีของสะสมมีไขมันสะสมนะคะทำให้น้ำหนักตัวของเราขึ้นนั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายนะคะจะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงกับการเป็นโรคระบบลำไส้อักเสบด้วยนะคะ ซึ่งจะบอกว่ามันไม่ดีเลยนะคะ ต่อสุขภาพของร่างกายเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะใครที่มีปัญหาในเรื่องของท้องผูกขับถ่ายยากขับถ่ายไม่ออกนะคะ ลองหาวิธีรักษาลองหาวิธีดูแลสุขภาพร่างกายของเรานะคะ ถ้าเราสามารถขับถ่ายได้ทุกวันนะคะพี่ก๊อฟจะบอกว่าเราจะมีสุขภาพร่างกายที่แบบดี perfect มากๆเลยค่ะ